สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับกะจะมาหาด้วงกว่างแต่วันนี้นะครับ เราเจอนกแทนนะครับ นกเยอะมาก อยู่ข้างในนู่นเองนะครับผม ตรงนี้เป็นดงนกเลย เราก็ไล่หาด้วงกว่างตามต้นหนามนะครับผมเพราะว่าด้วงกว่างมันชอบอยู่แบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆมีหรือเปล่าว่าด้วงกว่างอะ หรือว่ายังไม่ออก ไม่ค่อยเห็นเลยนะตรงเนี้ย มีไหมโน มีไหมมีไหมมีไหม ไปดูต้นแหนมตรงนู้นอีก ตรงนี้มีไหม ไม่มี เฮ้ยแต่แต่รู้สึกว่ามีละ
ไหน
<laughs> เฮ้ยมาอีกก๊อกนึง
โอ้โหไปขี้ไป
อ๋อ <laughs> เออครับ มีไหมน่ะ อืมมีมีคนมาตัด
เออลอยเป็นคน
อืมคนเข้ามาท่านน่าจะแหวกทางขึ้นปะ กลับกันดีกว่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้ น่าจะเดือนหน้านะครับมันน่าจะออกแบบจริงๆจังๆนะเดือนนี้มันน่าจะยังไม่ออกนะครับผมแต่เราก็จะมาดูเรื่อยๆนะครับไป